ได้ครับ โอเค จบท่านนะครับ เคย มอส อัพเซีย อายุครั้งนี้แล้ว ผมต้องหาคิดตันยากนะครับ เฮ้ย เสือสีสั้นจังวะ ต่อยมั้ยขอยาว ฮะ ต่อยมั้ยขอยาว เฮ้ย โอ้ยวิ่งช้าจังนะ เอาหนึ่งพันนะครับ พัน ห้า หน่วย ร้อยพันหมื่นแสนห้าแสน What the fuck อ่ะ มาปิดห้าร้อย ดาเมจ เอ้ยสปีด ดูช้าจังวะ ค่าคอยจริง เฮ้ย ดูซ้ำข้าวพระ โอ้โน เออ เออ เล่นมาได้ดีมากเลย อุ้ย ดาเมจสี่ร้อย ไม่ใช่ สปีด รั่วเลย อืม ตก แค่ตกนิดหน่อย มา อะไรวะ นี่อะไรวะเนี่ย คืออะไร ก็สงสัย ก็สงสัย คืออะไรวะ พูดอย่างนี้เลย โอ้ เฮ้ย กลายเป็นที่แดง เอาทำไมตัวนี้ไม่เป็นสิ โอ้ ฟางเลย โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อืมไหนวะ โอเค ไอ้พูดวางการ์ตูน ความโหด เฮ้ย โอ้ย เจอปืนโต โอ้งอ่ะ พออยากเลย โอ้ย โอ้ยฟ้าแฝด ตึกจังวะ เดินตรง พยายามจะต้องกิน โอ้ย เฮ้ย ไอ้แก่ตัวนี้ ไม่ธรรมดา เก็บไว้มาก่อน เฮ้ยทีเล็ก ที่เสื้อเขียว ไปไปไปคุณกีตัน กับเด็ก เฮ้ยกระตุก ค้าง เฮ้ย อะไรวะ เป็นเพราะอะไร ขึ้นค้าง เป็นเพราะ เพราะ เราชอบเกิดเยอะ ไม่รู้ ไอ้คุณกีตัน เดี๋ยวมันจะพูด อุ้ย เออ เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยยังไหว ตกชิบหาย โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก เฮ้ย ไอ้ดอก โอ้ดีครับ ดีก็สีม่วง พักน้ำสิ จะว่าไป คืออะไร มันคือ อะไร โล่ อ้าว โอ้โอ้ กลางบานดีว่า ตัวแหละ โอ้ยยังใจ เฮ้ย โอ้โห ตายตัวนี้ ตัวนี้ ตัว เอาตัวยิงกระโดด เดี๋ยว ต้องเก็บหนังก่อน นี่ขาดไม่ได้เลย อุ้ย อะไรวะ โอ้ไง อุ้ย โบงกระโบงกระโบงกระโบง ครับเพลงของสองอัน ตา กระโบงให้ยองเดช โอ้ ใจนายหัก หัก มา ที่ปูเกี่ยว ฟาดฟาดไปที่กระบาล อย่าอย่าไปแย่งบริตู ทีหลังนะ แย่งบริกู ต้องกินวันนี้ อืม โอ้ย ให้ระวังครับ แย่งบริ พวก ระวังเดี๋ยวจะเป็นเศร้า ที่วันก็ คุยต้องขึ้น โอ้ ผ่านมาแล้ว กัด เนี่ย เจ็ดที ไป ตรงนี้ครับ มีอะไรบ้างตอนนี้ มีอะไรเลย มวยแตก เอ้า ไอ้ดำนั่งง่ายกี่แย่ แม่งมันอายุอ่ะ โอ้ย ตามมาแล้ว โอ้ย เอ้า เจ๊ผมไม่เห็น วาดวะ กูจะตก เอาเป็น เอา อันนี้ก่อน ไป ดีขึ้นหน่อย เอ โอ้ ทุกคนเดียว ยังหมด โอ้ย ดีขึ้นเยอะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า เปล่านะ เฮ้ย มาอีกแล้ววะ อ้อดีครับ พี่น้อง เป็นที่อะไรวะ ไม่มีอะไร เดี๋ยววะ ย่าง เอ้า อะไรวะ วะ โอเค เอาครับ จบเพลง พูดต่อ ต่อต่อไป